สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้ก็ตามที่คุณผู้ชมขอมานะครับว่าอยากให้ผมทำข้อมูลเชื่อมโยง One Piece Live Action กับฉบับมังงะว่ามันมีข้อแตกต่างตรงไหนบ้าง ผมก็เลยเลือกมาหนึ่ง episode จากทั้ง แปด ตอน ซึ่งส่วนตัวผมชอบอีเวนต์ภัตตาคารลอยทะเลที่ตรงกับ episode ที่ ห้า ในฉบับ Live Action นะครับฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงไม่มี episode ที่ หนึ่งถึงสี่ เอาเลยครับ One Piece Live Action episode ที่ ห้า นั้นเป็นเหตุการณ์ในตอนที่กลุ่มตัวเอกหลบหนีการไล่ตามของกราฟกระทั่งเมื่อหนีไม่ได้กราฟก็เลยติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากเจ็ดเทพโจรสลัดมีฮอคให้มาช่วยตามจับลูฟี่ ประเด็นนี้ก็เลยเป็นข้อสังเกตแรกจากมังงะนะครับที่มีเนื้อหาไม่เหมือนกัน ฉบับหนังสือการ์ตูนนั้นกราฟจะไม่ได้ไล่ตามลูฟี่ และจะไม่มีการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลโลกกับเจ็ดเทพโจรสลัดเลย แต่ว่าประเด็นนี้จะถูกเฉลยในช่วงเวลาต่อมา นอกจากนั้นการไปเจอภัตตาคารลอยทะเลก็เป็นความต้องการของลูฟี่ที่อยากจะมีเชฟประจำเรือครับเนื่องจากเรือที่คายะให้มามีห้องครัวทว่าสมาชิกณตอนนั้นไม่มีใครทำครัวเป็นเลย พวกเขาจึงตั้งใจไปยังบาราติเอเพื่อหาสมาชิกเพิ่ม ผิดกับในซีรีส์ที่จะเป็นการดมกลิ่นอาหารของลูฟี่แล้วไปเจอโดยบังเอิญ จอนนี่และโยซากุ คู่หูนักล่าโจรสลัดผู้ที่นับถือโซโรเป็นลูกพี่ก็จะมีบทบาทในการนำพากลุ่มหมวกฟางไปเจอบาราติเอ พวกเขาเจอกลุ่มตัวเอกโดยบังเอิญนะครับ หลังจากที่ลูฟี่กับอุซปทดสอบยิงปืนใหญ่ไปโดนเกาะที่จอนนี่และโยซากุใช้พักกลางทาง ประกอบกับอาการป่วยของจอนนี่ โยซากุจึงมาขอความช่วยเหลือจากเรือที่ผ่านมา ซึ่งเรือที่เขาเจอก็คือ Going Merry ครับ ทั้งสองก็เลยร่วมเดินทางไปด้วย แล้วก็เป็นคนแนะนำบาราติเอให้ลูฟี่รู้จักที่นั่น ลูฟี่ไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารก็เลยถูกเซฟขาแดงบังคับให้ทำงานล้างจานปีหนึ่งทว่าในฉบับมังงะ สาเหตุที่ลูฟี่ต้องชดใช้โดยการทำงานให้กับภัตตาคารนั้นมีที่มาจากฟูลบอดี้หมัดเหล็ก เรือเอกจากศูนย์บัญชาการกองทัพเรือที่แวะมากินข้าวที่นี่เหมือนกันครับ เขาตั้งใจจะยิงทำลายเรือ Going Merry แต่ว่าลูฟี่ใช้ skill ยางยืดสะท้อนกระสุนออกไป ทว่าทิศทางของกระสุนปืนใหญ่นั้นไปตกที่ภัตตาคารลอยทะเล ความเสียหายไม่ได้มีเพียงแค่โครงสร้างอาคารนะครับ แต่ว่าเซฟขาแดงก็โดน damage ไปด้วยเล็กน้อย ลูฟี่ที่ต้องการแสดงความรับผิดชอบจึงตัดสินใจเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ พระเอกก็เลยต้องมาทำหน้าที่ล้างจานเพื่อชดใช้สิ่งที่เขาทำลงไป แม้ต้นเหตุจะไม่ได้มาจากเขาก็ตาม นอกจากนั้นตัวละครฟูลบอดี้หมัดเหล็กก็มีปรากฏตัวในฉบับซีรีส์ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตอนที่เขากำลังจะมีเรื่องกับโจรสลัดอีกคน แต่ก็ได้ซันจิเป็นคนห้ามเอาไว้ คือจะบอกว่าห้ามก็ไม่ถูกนะครับ เพราะพี่แกเป็นคนซัดทั้งคู่จนหมอบด้วยฝีเท้าของตัวเอง กิงผู้บัญชาการกองเรือรบที่เป็นมือขวาของดอนครีกเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญมากๆในอีเวนต์นี้ครับ เขาปรากฏตัวที่ภัตตาคารในสภาพหิวโซ แต่กลับไม่มีใครช่วยเพราะรู้ว่าหมอนี่เป็นโจรสลัด ผิดกับซันจิที่แอบไปทำอาหารมาให้กิน เพราะเขายึดมั่นในคติที่ว่าลูกค้าที่ท้องหิวคือแขกของเขาทั้งหมดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครวันพีซฉบับมังงะจะเน้นย้ำเรื่องนี้หลายครั้งเลยนะครับ เพราะมันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนของทั้งซันจิและเซฟที่ผ่านความอดอยากมานับสิบสิบวัน ในตอนที่ทั้งคู่ติดอยู่บนเกาะกลางทะเลเมื่อครั้งที่ซันจิยังเป็นเด็ก ซันจิช่วยเหลือกิงจนอิ่มท้อง จากนั้นกิงก็กลับไปบอกเรื่องนี้กับดอนครีก กัปตันโจรสลัดจอมวายร้ายจึงเดินเรือมาพร้อมกับลูกเรือที่ยังรอดชีวิต ซึ่งมันได้นำไปสู่วีรกรรมแห่งการหักหลัง และหมายมั่นจะยึดบาราติเอเป็นของตนเอง กระทั่งชายตาเหี่ยวล่องเรือมาถึงแล้วก็ลงมือฟันโจมตีเรือของดอนครีกขาดเป็นสองท่อน บทบาทของดอนครีกจึงเป็นตัวร้ายคนสำคัญของอีเวนต์นี้นะครับ เพราะมันได้นำไปสู่การร่วมมือกันต่อสู้ระหว่างซันจิและลูฟี่ ซันจิจะได้เห็นความมุ่งมั่นของลูฟี่ที่ต้องการตามหาความฝันของตนเองโดยไม่สนว่าดอนครีกจะแกร่งแค่ไหนมันจึงไปสะกิดใจซันจิที่ฝันว่าครั้งหนึ่งจะได้ค้นพบทะเลออลบลู นอกจากนั้นความมุ่งมั่นของลูฟี่ยังส่งไปถึงเซฟขาแดงด้วยนะครับที่ตระหนักได้แล้วว่าเขาจะต้องทำให้ซันจิไปจากภัตตาคารแห่งนี้ และโจรสลัดที่จะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับซันจิได้ก็คือลูฟี่ เรื่องราวในส่วนนี้จะถูกตัดออกไปจากเวอร์ชัน live action นะครับ ดอนครีกจะถูกมิฮอคสังหารตั้งแต่ที่กองเรือของเขาโดนชายตาเหี่ยวบุกถล่ม ส่วนกิงที่รอดมาได้เพียงคนเดียวก็ปรากฏตัวในเรื่องเพื่อแสดงให้เห็นถึงจุดยืนของซันจิที่พร้อมจะทำอาหารให้คนท้องหิวทุกคน เกี่ยวกับเซฟขาแดงในมังงะก็จะมีการเล่าไปถึงประวัติในช่วงที่ยังเป็นโจรสลัดด้วยนะครับว่าเขาเคยไปที่แกรนด์ไลน์มาแล้ว และท่องไปในทะเลโซนนั้นกว่า หนึ่ง ปี เขายังพูดเป็นนัยๆด้วยว่าเขาน่าจะรู้จักโกโรเจอร์มาก่อน อีกทั้งเขายังมีบันทึกวิธีการข้ามไปยังแกรนด์ไลน์เอาไว้ในมือด้วย คู่มือดังกล่าวเป็นสิ่งที่ดอนครีกอยากได้นะครับแต่ว่าท้ายสุดเมื่อโจรสลัดวายร้ายพ่ายแพ้เซฟก็ตั้งใจจะส่งต่อบันทึกเล่มนี้ให้กับลูฟี่ แต่ว่าพระเอกไม่เอาเพราะลูฟี่คงมองว่านี่คือการผจญภัยของเขาครับ เขาก็จะต้องหาวิธีไปยังที่นั่นด้วยตัวเอง รู้เส้นทางไปก่อนก็อาจจะเป็นการสปอยตัวเองไปซะเปล่าๆ ประเด็นเกี่ยวกับนามิก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่านามิจะขโมยเรือ Going Merry แล้วเดินทางไปตามลำพัง จอนนี่และโยสกุจึงรีบมาบอกลูกพี่ของพวกเขา ลูฟี่จึงบอกให้อุซปกับโซโลติดตามนามิไป แต่ระหว่างที่กำลังจะออกเรือนะครับ โซโลดันไปเห็นมิฮอคก่อน โซโลจึงแยกตัวไปท้าดวลกับมิฮอคกระทั่งเมื่อการต่อสู้รู้ผลแพ้ชนะ พวกเขาทั้งหมดยกเว้นลูฟี่จึงออกติดตามนามิ ส่วนลูฟี่ก็อยู่ต่อเพื่อเคลียร์หนี้ที่ต้องชดใช้กับเซฟ โดยการเอาชนะดอนครีก นั่นเท่ากับว่านามิในฉบับมังงะจะไม่ได้เห็นโซโลตอนสู้กับมิฮอคนะครับ ผิดกับในซีรีส์ที่เธอจะอยู่ตรงนั้นพร้อมๆกับลูฟี่และอุซป ในทางกลับกัน ฉากสู้มิฮอคในมังงะจะเป็นฉากใหญ่ของเรื่องเลยก็ว่าได้ เพราะตัวละครในฝั่งของภัตตาคารจะอยู่ตรงนั้นกันหมด เพราะว่าพวกเขายังคงต้องตั้งรับการบุกโจมตีของดอนครีก ซันจิที่เห็นโซโรยอมโดนลงดาบก็เป็นภาพที่ทำให้เขาได้กลับมาคิดนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดกลุ่มนี้ต่างยึดมั่นในความฝันของตัวเองอย่างหนักแน่น คำถามก็คือแล้วตัวเขาจะยอมทุ่มเททุ่มสุดตัวเพื่อความฝันของตัวเองหรือไม่ การได้เห็นวีรกรรมของโซโรจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ซันจิตัดสินใจลงเรือลำเดียวกับลูฟี่ในตอนท้ายนั่นเองครับ เกี่ยวกับการต่อสู้ของโซโรอีกหนึ่งจุดที่ผมเสียดายก็คือเขาไม่มีการตะโกนบอกชื่อกระบวนท่านะ อย่างตอนที่เขาไปโจมตีมีฮอคด้วยวิชาสามดาบและมีฮอครับการโจมตีด้วยดาบอันเล็กๆ กระบวนท่านั้นจะมีชื่อว่าดาบปราบอสูรนะครับ ส่วนกระบวนท่าที่ใช้ตัดสินแพ้ชนะจะเรียกว่าวิชาสามดาบเพลงดาบลับ สามพัน โลก สกิลลูกเตะที่เป็นวิชาต่อสู้หลักของซันจิกับเซฟก็มีแนวคิดมาจากความพยายามไม่ให้มือได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าการจะเป็นเชฟนั้นต้องใช้มือสำหรับประกอบอาหาร เวลาที่พวกเขาต่อสู้จึงใช้ขาเท่านั้น ในช่วงย้อนอดีตของซันจิจะเป็นเนื้อหาใน episode ที่ หก นะครับ ก็ขออนุญาตเล่าข้ามไปนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นอีเวนต์เดียวกัน ต้องบอกว่าการตีความฉากนี้ในซีรีส์กับมังงะนั้นตรงกันนะครับ โดยเฉพาะการยอมตัดขาตัวเองเพื่อเป็นอาหารประทังชีวิต แต่ถ้าใครที่เคยดูเวอร์ชันอนิเมะจะทราบดีว่าทางทีมสร้างเลือกที่จะปรับเนื้อเรื่องส่วนนี้ไปเล็กน้อย แทนที่จะตัดขาตัวเองเพื่อเป็นอาหาร แต่ว่าเซฟจำเป็นต้องตัดขาก็เพราะว่าเขากระโดดลงไปช่วยซันจิที่กำลังจะจมน้ำ เรือที่อับปางลงมาทับขาของเขาก็ทำให้เซฟติดอยู่ตรงนั้นไปไหนต่อไม่ได้ ลุงก็เลยจำเป็นต้องใช้โซ่จากสมอเรือเพื่อตัดขาตัวเอง แล้วก็ว่ายน้ำลงไปช่วยซันจิขึ้นมา ประเด็นเนื้อเรื่องในตอนที่อยู่บนเกาะร้างก็มีแง่คิดฝากมาถึงคนอ่านด้วยนะครับว่า ต่อให้มีเงินมากแค่ไหน แต่เงินก็เป็นสิ่งไร้ค่าบนเกาะแห่งนั้น เพราะอาหารมันมีจำกัดและหาซื้อไม่ได้ แต่ที่หาซื้อได้ตลอดก็คือแว่น Ophtus ที่มีให้เลือกซื้อหลากหลายแบบนะครับสำหรับเกมเมอร์ทุกคนนะ รวมไปถึงอุปกรณ์ไอทีจาก Advice ก็มีให้ช้อปปิ้งได้เรื่อยๆเช่นกันครับ Ophtus รุ่น Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้น วัสดุทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษเกรดเดียวกับเครื่องบินรบ เปี่ยมไปด้วยความแข็งแรงทนทาน แต่ก็ยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกทนต่อการบิดงอ ดีไซน์เรียบง่ายแต่หรูหรา ขาข้างหลังบาง เวลาใส่กับหูฟังแล้วไม่หนีบ นอกจากนั้นถ้าใครมีค่าสายตาก็แวะไปวัดแบบละเอียดได้ที่ Ophtus สาขาสยามครับ ส่วนโค้ด The Moof ลด หนึ่งร้อย บาทเหมือนเช่นเคย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าทาง Ophtus ก็จะมีแจกของเรื่อยๆด้วยครับ อย่างล่าสุดก็จะมีแจก PlayStation ห้า ติดตามดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus นะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีที่มีครบทุกอย่างด้าน ไอ ที ประจำเดือนกันยายนทาง Advice ก็จะมีโปรพิเศษมากมาย ทั้งดีลเด็ดแบรนด์ดังทุกวันศุกร์ที่เอาสินค้าไอทีแบรนด์ชั้นนำมาจำหน่ายในราคาพิเศษพร้อมโค้ดส่วนลดช็อปเซฟเซลช็อปเดือน เก้า คุ้มกว่าที่ไหน ผ่อนสบายนาน ยี่สิบสี่ เดือน และเครดิตเงินคืนสูงสุด หกพันหกร้อย บาท หรือสายเกมเมอร์บุกตะลุยอวกาศกับ เอ เอ็ม ดี เพียงซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นที่กำหนดแลกรับฟรีของแถมถึง สอง ต่อ ได้แก่กระเป๋าคาดอกสุดเท่ และโค้ดเกม Starfield เพียงซื้อโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen คู่กับการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี Radeon ตามรุ่นที่กำหนด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ advice dot co dot th นะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ บาราติเอเป็นร้านอาหารที่เป็นดั่งความฝันสุดท้ายของเซฟ ซันจิรับรู้เรื่องนี้ดี มันจึงทำให้เขาไม่อยากไปไหน เพราะว่าเซฟยอมสละเพื่อเขามามากแล้ว ประเด็นนี้จึงเป็นอีกหนึ่งจุดน้ำตาแตกที่เรื่องราวของวันพีซถ่ายทอดไปยังคนดูนะครับ ทั้งการเล่นละครของพนักงานของภัตตาคารที่แกล้งทำเป็นว่าอาหารของซันจิไม่อร่อย หรือการที่เซฟกดดันให้ซันจิลาออกไปจากที่นี่ท้ายสุดเมื่อซันจิรับรู้ความจริง เขาก็ตัดสินใจอำลาทุกคน และมันได้นำไปสู่ฉากโคตรซึ้งในตอนที่เขาก้มลงคารวะลุงเซฟเพื่อขอบคุณในทุกๆสิ่งที่ลุงช่วยเหลือเขามาโดยตลอดอ๋ออีกเรื่องก็คือปลาที่ว่ายมาที่ภัตตาคารในมังงะจะเป็นโยซากุนะครับ ที่กลับมาส่งข่าวว่านามิออกเดินทางไปที่ไหน เพื่อที่จะเป็นเบาะแสให้กับลูฟี่และซันจิตามไปเจอทุกคนที่นั่น ซึ่งก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงต่อไปยังอีเวนต์อาลองปาร์คนั่นเองครับ